เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่ข่าวเรื่องการเสริมทัพของทีมกันก่อน ไปกันที่ความสนใจในตัววิกตอร์ยูเคเรสดาวยิงฟอร์มโหดของสปอร์ติ้งลิสบอนที่ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีความหวังได้กองหน้ารายนี้เข้าสู่ทีมโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาครับทางฟลาบิซโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังได้ออกมายืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงพยายามอย่างเต็มที่ครับสำหรับการคว้าลายเซ็นดาวยิงวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ถึงแม้ว่าทีมเพิ่งจะพลาดตั๋วลุยศึกแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าไปอย่างน่าเจ็บใจแต่สโมสรครับก็ยังเชื่อว่าจะสามารถโน้มน้าวใจให้ดาวยิงรายนี้ให้ตอบตกลงย้ายมาร่วมทีมได้สำเร็จและดีลนี้ครับก็มีคู่แข่งสำคัญแค่อาร์เซนอลที่ก็กำลังเร่งเจรจากับนักเตะอยู่เช่นกันด้วยที่ตอนนี้ความเป็นไปได้มันอยู่ที่การตัดสินใจของนักเตะล้วนๆแล้วเลยครับซึ่งแมนยูไนเต็ดนะก็ต้องหวังว่าความสัมพันธ์อันดีระหว่างรูเบน อาโมริมและก็วิกตอร์ยูเคเรสที่อาจจะทำให้ทั้งคู่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนอกจากนี้ครับทางฟลาบิซโอโรมาโนยังได้พูดในสตรีมสดของตัวเองในพอดแคสต์ Here We Go ว่าท่ามกลางเรื่องผิดหวังหลายๆเรื่องก็ยังพอจะมีข่าวที่ทำให้แฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความสุขได้บ้างโดยสำหรับดีลของมาริอุส คุนยาครับต้องขอบคุณเจสันวิลค็อกซ์ผู้ในการฝ่ายเทคนิคของสโมสรที่รีบจัดการทุกอย่างให้เสร็จสิ้นก่อนนัดชิงยูโรปาและมันก็เหลือเพียงแค่การจรดปากกาเซ็นสัญญาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้วเลยครับหลังจบซีซั่นนี้ มากันที่รายงานของ United Mappetai สื่อสายแมนยูระดับ tier หนึ่งครับที่ล่าสุดเป็นสื่ออีกเจ้าหนึ่งที่ได้ออกมายืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเดินหน้าหานักเตะในเกมรุกเข้าสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยกัน สาม รายหรือมากกว่านั้น ซึ่งหนึ่งในนั้นครับคือมาริอุส คุนยาดาวเตะจากวูฟแฮมตันที่เตรียมจะปิดดีลแล้ว ส่วนรายที่เหลือครับเหมือนข่าวที่ผมเคยรายงานไปเลยก็คือต้องได้กองหน้าตัวเป้าอย่างน้อยหนึ่งคนและก็เบอร์สิบอย่างน้อยอีกหนึ่งคนด้วยกับตัวเลือกอื่นๆนั้นทางมาเพไทส์ไม่ได้ระบุชื่อไว้นะครับว่าสโมสรเล็งใครไว้บ้างแต่หากว่าจะอ้างอิงจากข่าวที่ผ่านมาตลอด หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาครับชื่อของไบรอัน เอมเบอร์โมจากเบรนท์ฟอร์ด อองตวนเซเมโยของบอร์นมัธ รายันเชอร์กี้ของลียง และก็ฟรานซิสโกตรินเกาของสปอร์ติ้งลิสบอนคือตัวเต็งในตำแหน่งเบอร์สิบที่เป็นข่าวกับทีม ส่วนในตำแหน่งกองหน้าก็อย่างพวกวิกตอร์ยูเคเรสจากสปอร์ติ้งลิสบอนและก็เลียมดีแลบของอิปสวิชทาวน์ที่แรงที่สุดณเวลานี้ครับอีกรายอย่างวิกตอร์ซิมเฮนกองหน้าของนาโปลีข่าวดูเงียบหายไปเลย และก็คงต้องรอลุ้นกันดูนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะกลับมาเข้าร่วมเป็นกระแสกับทีมของเราอีกหรือไม่และกับข่าวการเสริมนักเตะหมายเลขสิบเพิ่มเติมนั้นทางฟลาบิซโอโรมาโนก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ได้คอนเฟิร์มข่าวนี้ว่าเป็นเรื่องจริง ไปกันที่อีกรายงานของมาเพไทส์นะครับเกี่ยวกับ สอง นักเตะที่ถูกปล่อยยืมตัวทั้งอันโตนี่ที่เรอัลเบติสและก็มาคัสแรดฟอร์ดที่แอสตันวิลล่าด้วยกับในรายของอันโตนี่ครับเมื่อวานเพิ่งจะมีรายงานว่าเรอัลเบติสพวกเขาเนี่ยพร้อมจะดึงนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ทันทีอย่างไรก็ตามนะครับจากรายงานของสื่อ tier หนึ่งเจ้านี้ครับก็ยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตั้งราคาขายแอนโทนีไว้ราวๆ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านยูโร ซึ่งนั่นดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาของเรอัลเบติสที่พวกเขาเนี่ยไม่พร้อมจะจ่ายในราคานี้ แต่พวกเขานะครับก็กำลังพยายามเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อจะเซ็นสัญญากับปีกทีมชาติบราซิลรายนี้ให้จงได้ต่อด้วยกับเรื่องของแรดฟอร์ดครับทางมัปเพไทยเนี่ยระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตั้งค่าตัวของแรดฟอร์ดไว้ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรด้วยความสนใจหลักๆตอนนี้ครับต้องรอดูข้อเสนอจากบาร์เซโลนาที่พวกเขาเนี่ยสนใจนักเตะรายนี้มากเช่นกันส่วนแอสตันวิลล่าคงต้องขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าหรือเปล่าที่จะเป็นปัจจัยหลักเลยครับในการตัดสินใจของทีมสิงห์พยอง มาต่อกันด้วยเรื่องราวของอเลฮันโดร กานาโชที่ตอนนี้ทุกอย่างมันชักบานปลายไปกันใหญ่เลยครับเมื่อทางดาวิดออนสตีน tier หนึ่งจาก The Atlantic สื่ออังกฤษครับได้ออกมายืนยันว่าตอนนี้รูเบนอาโมริมเนี่ยได้บอกให้ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีเตรียมหาสโมสรใหม่ได้เลยครับหลังจากจบซีซั่นนี้หลังมีการพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวไปแล้วซึ่งผลสรุปก็คือการแยกทางเป็นทางออกสุดท้ายระหว่างทั้งสองฝ่ายด้วยที่อาโมริมนั้นถึงแม้ว่าเขาอยากจะเก็บนักเตะไว้กับทีมต่อไปแต่ว่าตอนนี้ความต้องการนั้นมันสวนทางกันครับทำให้ทางออกก็อย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือการแยกย้ายออกไปของอเลฮันโดร กานาโชเนื่องจากว่าแมนยูไนเต็ดนั้นก็ชัดเจนว่าสโมสรจะเลือกเดินหน้าไปต่อกับรูเบนอาโมริมและก็กำลังวางแผนซื้อนักเตะในแนวรุกเพิ่มเติมที่เข้ากับรูปแบบการเล่นของอาโมริมให้มากที่สุด นอกจากนี้ครับกับอเลฮันโดร กานาโชแล้วทางคริสวีเลอร์อีกหนึ่งสายข่าวแมนยูของ Daily Mail ครับยังเผยเพิ่มเติมอีกว่าเกมสุดท้ายของกานาโชกับสโมสรน่าจะผ่านไปแล้วครับก็คือนัดชิงยูโรปาที่ผ่านมาและในเกมสุดท้ายคืนนี้กับแอสตันวิลล่าเจ้าตัวก็ไม่น่าจะมีชื่ออยู่ในทีมอย่างแน่นอนด้วยและทางดาวิดออนสตีนนะครับยังได้เผยอีกเรื่องราวครับกับการเดินหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การทำทีมของรูเบนอาโมริมที่นักข่าวระดับ tier หนึ่งรายนี้ครับยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นหน้าจะยังคงมีรูเบนอาโมริมคุมทีมอยู่เหมือนเดิมและรูเบนอาโมริมเองก็ได้ประกาศต่อนักเตะทุกคนที่คาริงตันไปแล้วระหว่างซ้อมในวันล่าสุดครับว่าเขาจะอยู่สู้ต่อไปพร้อมกับนักเตะที่พร้อมจะสู้ไปกับเขานั่นเอง เรามากันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบนอาโมริมก่อนเกมรับมือกับแอสตันวิลล่านัดสุดท้ายในลีกปีนี้นะครับซึ่งอาโมริมน่ะถูกถามก่อนเลยเกี่ยวกับประเด็นของบรูโน่ ฟ r นันเดสกัปตันทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับอัลฮิลาลอย่างหนักช่วงเวลานี้และเขาคิดเห็นอย่างไรบ้างครับต่อข่าวนี้ด้วยซึ่งต่อเรื่องนี้ทางอาโมริมครับได้ให้สัมภาษณ์ว่า สิ่งสำคัญคือบรูโน่ เฟร์นันเดสจะต้องมองเห็นว่าเรากำลังปรับเปลี่ยนหลายอย่างในสโมสรของเรา ทั้งเรื่องวินัย การจัดการในแต่ละวัน ความเข้มข้นในการซ้อม พอเขาเห็นว่าภาพรวมแบบนี้ ผมมั่นใจว่าเขาจะอยากอยู่ต่อนะ เพราะเขาน่ารักสโมสรแห่งนี้มากจริงๆ ประเด็นต่อมาครับ รูเบน อาโมริมยืนยันว่าเขาจะพูดกับแฟนบอลหลังจบเกมนัดสุดท้ายกับแอสตันวิลล่าคืนนี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างแน่นอน เพราะเขามีอะไรจะพูดเยอะมากมายทีเดียว ซึ่งต่อเรื่องนี้ครับ รูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมรู้ว่าผู้จัดการทีมจะต้องพูดอะไรต่อแฟนบอลของทีมหลังจบเกมนัดสุดท้าย และผมก็เต็มใจเพราะว่าอย่างน้อยผมสามารถพูดคุยกับแฟนๆได้ และบอกว่าผมต้องการจะทำอะไรต่อไปมันเป็นธรรมเนียมและเราต้องเผชิญกับมัน ซึ่งมันก็จะเป็นความผิดพลาดอย่างมหันต์หากว่าผมไม่ทำนะ และมันจะเป็นการขอโทษและผมคิดว่ามันชัดเจนดีด้วย ผมจะอธิบายหรือเปล่า คุณไม่มีเวลามากขนาดนั้นหรอก ผมจะพยายามซื่อสัตย์กับแฟนๆให้มากที่สุด และผมจะพูดสิ่งที่อยู่ในใจของผม และก็ในหัวใจของผมทุกอย่างเลย ประเด็นต่อมาครับ รูเบน อาโมริมถูกถามว่าเสียใจหรือไม่ที่เลือกเข้ารับงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณตอนนั้น แถมก็ยังเป็นช่วงเวลากลางซีซั่น แถมมาแล้วผลงานกลับไม่เป็นอย่างที่เขาหวังเอาไว้เลย ซึ่งต่อเรื่องนี้ครับ รูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ผมไม่เสียใจเลยนะ ผมเจ็บปวดเหมือนกันแหละที่แมนยูไนเต็ดต้องประสบพบเจอกับสิ่งที่เป็นแบบนี้ ปัญหามันลึกซึ้งกว่าที่ผมคิดไว้มาก ความไม่มั่นคง ทุกคนกำลังเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงแต่ผมคิดว่าเรากำลังก้าวไปข้างหน้าเพื่อปรับปรุงสิ่งต่างๆ คุณมองไม่เห็นมันหรอก ผมเข้าใจ เพราะว่าผลงานมันแย่มาก แต่เราก็อยู่ในจุดที่ดีกว่า ผมสามารถรับประกันมันได้ ผมคิดว่ามันดีในแง่ของทางกายภาพมากกว่า คุณไม่สามารถมองเห็นผลลัพธ์ได้ก็จริง ผลลัพธ์ที่แย่ลง แต่เราอยู่ในสถานะที่ดีกว่าในฐานะสโมสร ในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ในอนาคตผมรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ และนั่นทำให้ผมมีทัศนคติเชิงบวกต่อทีมมาโดยตลอด ประเด็นสุดท้ายครับ รูเบน อาโมริมเชื่อมั่นว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผ่านวิกฤตอันเลวร้ายในซีซั่นนี้ไปได้ หลังจากนั้นทีมจะเดินหน้าได้อย่างมั่นคงอย่างแน่นอน โดยต่อเรื่องนี้ครับ รูเบน อาโมริมได้ชี้แจงว่า ผมว่าใครๆก็คงจะเหมือนกัน นี่คือช่วงที่หนักที่สุดในอาชีพของผมเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ตอนเป็นโค้ชนะ ตอนเป็นนักเตะก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน มันยากมากๆ ผลงานออกมามันน่าเจ็บปวด และผมก็ต้องทนเห็นแฟนบอลผิดหวัง มันยิ่งหนักข้อเข้าไปอีก แต่ผมเชื่อว่ามันจะทำให้เรากลับมาแกร่งกว่าเดิม ฟังดูอาจจะยากที่จะเข้าใจในตอนนี้ แต่สโมสรจะดีขึ้นในซีซั่นหน้า เพราะเรากำลังเปลี่ยนแปลงมัน ในตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เห็นจากผลการแข่งขัน คุณอาจยังไม่เห็นจากฟอร์มในสนามในตอนนี้ แต่คุณเชื่อผมเถอะว่าซีซั่นหน้าเราจะเป็นทีมที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ